ตอนนี้เรากำลังลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดสุราษฎร์นะฮะ ที่ คุณผินนะฮะบ้านไทรงามแล้วเดี๋ยวเราก็จะแจกหมู่บ้านตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะเลาะขึ้นไปในเอ่อท่าสะท้อนอีกน่าจะหลายร้อยหลังคาเรือนนะฮะ
เป็นพันเลยพี่
โอ้เป็นพันเป็นพันหลังคาเรือนเลยเหรออ่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ไปกับออก้า
ขี่มาบ่อยแล้ว
อ่าโอเค
เขาบอกว่าแต่ถ้ากล้าอยากขับก็แล้วแต่
ว่าสลับกันได้เพราะว่า
아 둘이 번갈아 가면 서 타 래요.
บางจุดมัน เดี๋ยวบางจุดมันจะอันตรายอะไรเงี้ยเพราะบางเดี๋ยว
เพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเขาช่วยของไงของอาจจะหนักไง
ถูก ไม่บางทีให้ออก้าขับแล้วยูชอน เอาของให้ โอเคไหม
그러니까 얘가 뭐 하다가 오빠가 주고 아니면 뭐 바꿔가면서 하래요. 예.
อ่า
어 쨌든 어.
โอเค ยูชอนน่ารักมาก สุดยอดอันนี้ของจริง <laughs> บอกขอมาอีกได้ไหม <laughs> อ่าระหว่างนี้เนี่ยเราอาจจะลากไปก่อนเราลากไปถึงจุดน้ำลึกนะแล้วค่อยพอรถเข้าไม่ได้แล้วแล้วเราค่อยสตาร์ทเจ็ตสกีไปเดินเบาอย่าให้คลื่นน้ำไปกระเทือนชาวบ้านนะหลังคาชาวบ้านนะ อ่ามีมีเด็กอยู่ใช่ไหมอ๋อมีเด็กอ่อนใช่ไหม ยูชอน Oh there got one family with a little child uh, little baby พี่เปิ้ลกับออก้าก็ลงพื้นที่กันกับยูชอนด้วยนะฮะน่ารักมากเป็นเพื่อนกันนะฮะ ก็ก็มากันโดยไม่ได้นัดหมายนะฮะ แกมาทานอาหารที่ร้านจู่ๆคุยกันมาประเด็นว่าตอนนี้ประเทศไทยน้ำท่วมหนักมาก แกก็ฮะแกรู้เรื่องมาแล้วแกก็ขอมาด้วยแกบอกว่าอยากจะลงมาช่วยเพิ่งคุยกันเมื่อวันซืนเองงงเงินนี่แกมาด้วยตัวเองแกหมดเลย โอ้ยตัวเล็กอยู่กี่คนน่ะ เอาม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 า สวัสดีค่ะ โอเคจ้าขอบคุณนะ ดีๆนะ โอเค โอเค เอาไป นี่น้ำลงเยอะแล้วนะฮะเดิมทีตรงเนี้ยเขาบอกว่านู่นน่ะมิดชื่อชื่อโรงเรียนเลย มิดชื่อโรงเรียนบ้านไทรงาม ไปแล้วนะตอนนี้กำลังจะเข้าไปใน หมู่บ้านนะฮะซึ่ง ที่ที่รถเข้าลำบากแล้ว โอเคหมดแล้วนะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณมากครับ เราช่วยได้ก็ช่วยกันขอบคุณพี่ทุกคนนะมาเดี๋ยวร่วม ขอบคุณครับ